สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวบริษัท EA หรือว่าบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ ได้มีการเดินหน้าโรงงานอมิตาเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในอาเซียน เพื่อดันให้ประเทศไทยขึ้นแท่นแหล่งผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและอุตสาหกรรมกักเก็บพลังงานไฟฟ้าในระดับภูมิภาค โดยไปรายงานจากกรุงเทพธุรกิจ นายสมโภชน์ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านพลังงานหมุนเวียนพลังงานไฟฟ้าและยานยนต์ไฟฟ้าได้มีการเปิดเผยว่า โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบสำรองไฟฟ้าแห่งนี้ของกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับ ภายใต้ชื่อบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด มีกำลังการผลิตเริ่มต้นที่ 1 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งระยะแรกนี้มีความพร้อมที่จะขยายกำลังการผลิตได้สูงสุดถึง 4 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีในทันที โดยทั้งหมดนะครับมีพื้นที่การผลิตภายในโรงงานรวมทั้งสิ้น 80,000 ตารางเมตร ซึ่งจะแบ่งเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชนิดเพาะเซลล์และระบบสำรองไฟฟ้าแบบครบวงจรที่ใช้ระบบอัจฉริยะและรวมถึงระบบการผลิตอัตโนมัติที่ทันสมัยเพื่อให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพสูงสุดและต้นทุนไม่สูง โดยฐานการผลิตที่สำคัญนะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่ EEC โดยจะมีขนาดพื้นที่กว่า 90 ไร่ ที่พร้อมรองรับการขยายการลงทุนของโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานได้กว่า 10 เท่าสู่กำลังการผลิตสูงสุดของภูมิภาคอาเซียนที่ 50 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี ตลอดจนอยู่ในพื้นที่ที่มีความพร้อมรองรับการลงทุนของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเพื่อสร้างระบบนิเวศของ New S Curve ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ทั้งนี้นะครับ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานจะเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและการนำพลังงานหมุนเวียนที่มีเสถียรภาพเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้ออกแบบให้โรงงานแห่งนี้ใช้ระบบที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถดำเนินการผลิตได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังสามารถปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงขั้นตอนการผลิตต่างๆได้ง่าย เพื่อตอบโจทย์กับเทคโนโลยีต่างๆในอนาคต อีกทั้งโรงงานยังมีแนวคิดที่จะใช้พลังงานในการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อลดของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยมุ่งเน้นการรีไซเคิลในกระบวนการผลิตให้มากที่สุด ทั้งนี้นะครับทางบริษัทยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทอมิตาเทคโนโลยีอิงค์ประเทศไต้หวัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในไต้หวันมากกว่า 20 ปี ที่ทางกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์เข้าไปร่วมทุน เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และเทคโนโลยีในการสร้างโรงงานจนเป็นผลสำเร็จ ผ่านบริษัทย่อยที่ชื่อบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ที่มีกำลังการผลิตขนาดใหญ่มากขึ้นในระดับ World Class และรวมถึงจะทำให้โรงงานแห่งนี้นะครับ เป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเพื่อดันประเทศไทยขึ้นแท่นฮับของ EV ในอนาคต ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ